โอเคก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็ฉลองผู้ติดตามหัวครบหนึ่งร้อยนะครับ ก็ไอจินได้หัวแจกนะครับ ก็เป็นไอจิเนียลายเซ็นด้วยนะครับผม ก็ให้ทุกคนนะครับเมนชื่อตัวเองไว้นะครับ ในคลิปในในใต้ล่างคลิปนะ เมนชื่อเราบอกตัวเองไว้นะขอชื่อจริงนะครับไม่เอาชื่อเล่นนะ ก็ผมก็ยังไม่หายจากการไม่สบายนะครับ ก็จะลงคลิปช้าหน่อยนะครับ ก็โอเคนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะ ก็ช่วยติดตามผม ช่วยกดไลค์ผม ช่วยดูคลิปผมนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็มาเม้นกันเยอะๆนะ มาเล่นมาเล่นกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย
Let's not talk too much. Grab on my waist.